นี่นะครับที่เขาเรียกว่าบ่อขยะที่ห้างฉัตรนะครับ ก็คือขยะเยอะมาก ครับนี่ก็เป็นบริเวณในบ่อขยะเลยนะฮะ ซึ่งแถวนี้เนี่ย มีขยะเยอะมากและที่สำคัญเนี่ย ก็มีน้องหมานะครับ อยู่ ในบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ในพงหญ้าแถวนี้นะครับ นี่นะครับ คือแต่เขาพวกนี้เขาคือเขากลัวคนนะครับ ก็คือเราก็ น่าจะนำอาหารนะฮะ มาให้เขาไว้เป็นที่ๆนะครับ แต่ต้องทิ้งไว้เยอะหน่อยเพราะว่ามีจำนวนเยอะมากนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นั่นนะคะมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่สำคัญเนี่ยแมลงวันเยอะมาก โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันดูแลครับอย่านำเขามาปล่อย ไว้แบบนี้เลยครับผม เป็นฝูงนะครับก็ทยอยออกออกมากินนะฮะ คือตอนแรกนี่จะไม่ออกมา แม้แต่ตัวเดียวครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากินกันละ